เฉพาะหมายังเห่า
เอาแต่แต่เก่าคือบ่ได้ว่าแบบนี้ไง แบบนี้บ่จัน
จักแล้ว
เจ้าตาไก่
เอ้าเดี๋ยวเฮ็ดไปซั่นก็ไอ้เกิด
เอา
ว่านอนแต่แข้งบ่แม่นบ่แต่เก่า
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ก็มาหาทางน้องหลอยว่าสิเจอผัวเพิ่นบ่หรือว่าจังใดก็ แม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็บอกว่าเออซื้อเฮ็ดหยังไก่ให้นางหลอยเพิ่นสิเอาไป ขากินคั่วกิน อันนั้นก็ แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จ่อยก็บ่จักคือกันก็ ว่าซื้อบ่กะรอเพิ่นเบิ่งเฮ็ดว่า ข้อไก่ถ้าว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ซื้อพี่น้องเนาะหรือว่าจังใดก็ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะบ่ซักซ้าเสียเวลาจังใดก็ขอบคุญขอบคุณ แม่ๆ เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ติดตามรับชมช่องบ่จอย Channel เนาะเข้ามาหาทางน้องลอยแล้วก็อ้ายบุญเกิงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะไปไปเบิ่งไปชมบ่เว้าหลายใจห่างพี่น้อง ว่าสิเจอผัวน้องหลอยบ่หรือว่าบ่เจอกะ เบิ่งนำกันแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้กับบ่จอยก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดเฮือนฮอดซ่านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ไปไปติดตามและรับ
เนาะ แล้วทางพ่อแท้
น้องหลอยนอกบ่ น้องหลอยทำจัดหนักบ่นี่นะ ฮะ
คือได้ปลาซิวมื้อนี่
น้องหลอยจัดหนักถูกก็บ่มานี่นะผัวอยู่นะ
ไปหาปลาไปไปหาผัวบ่ได้พ่อยัง ฮะ โอ้โอ้ เป็นหยังบัดนี่
จัดหนักถูกก็บ่
เมื่อย
จัดหนัก
เมื่อยเป็นอะไรจังวะ
หัวลาวในนี้มันจัดหนักบ่เนี่ยนี่ไหน
แม่น จัดหนัก
สบายดีด้วยกัน
เกินแย่แล้วไม่ได้แม่เลยเบิ่งให้กึ่ง
ใจเราแยกขึ้นเป็นสบายดี
ให้เห็ดนั่นข้อไก่ไว้แล้วไปเฮ็ดเด้อ้
จักแล ว คือชี
มันแล้วเด้อ
บ่ได้ไก่ดอกเบิ่งคักเลย
กินได้ เฮ้ย
เบิ่งคักเลยแหละ เขาไก่บ่มาจักเตือน
เอาแล้ว
ลอยไปดำเนินการต่อเด้อลอย
เออ เป็นอะไร
อ่าเธอว่าเรามาถึงเมื่อไรนี่
ไป
เดียวเนาะเลย
ฮะ
มาเด้อสิเมื่ออะไรบ่าวเจ้าเอ้ย
สิเมื่อเลย อ่าเธอ
บ่ แม่นดีบ่บุญดี แม่นดีบ่
คือสิเมื่อไว้แท้
แม่นบ่เพลง
ไปเบิ่งไอ้เกิ่งกัน
ยาบ่
จักน้อยหนึ่ง
เออ ได้เรียนดีพี่น้องเลย
นั่งเงี้ยไข่ยังไม่ได้กินได้เลย
เอาแม่มาจอยมายั่วแม่มาเกิงให้แล้วนี่
สบายดี
มันติดแล้วไฟแล้วเจ้าก็เฮ็ดเบิดแล้วนี่เตรียมเฮ็ดเลยนะ
เกิดอะไรกับไอ้เกิ่งนะ ป้า
ไฟให้
แย่แล้วไอ้เกิ่ง
ว่าเจ้าเนี่ย
ไปสอนบ่นี่ปลานี่คือในไหน
ไอ้เกิ่งแย่แล้ว
ร้อย ร้อยเป็นห่วงครัวบอกไว้ให้ลูกคุกว่า
เป็นหยัง
ครัว
เป็นหยัง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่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 จะได้กินนี่บ่มีหยังดอก
พอจะเป็นหยัง ฮะ
ว่าให้
เอาแห้งๆ
ตายหัวนี่
คือขี้ดินในหัวน่ะ
ให้ไพ่เป็นคนเอายาให้เรากิน
นี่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 
อื
กินเอง
ม
ล่างทุน
เออ มันเป็นไรเคยอยากเรื่องเรา
พอจะเป็นหยัง
อ่ะเดี๋ยว
อยากกินได้เนาะ
ฮะ
ต้องละสาม
เอาก็
อยากลองบ่
แสน
บอกแบบว่าอยากอัน
ก็เรียกว่าอยากลอง
หูจักนะมันแม่นอะดีบ่
พอจะเป็นหยังไปปลุกพอเลย
ต้องละสามแสนบ่ได้
อย่าเลิกเรานะ เออ
ไม่หยุด
ดีแล้วว่า
ตั้ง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 
อย่าเลิกเหล้า
เราเลิกบ่ได้คือเรากลับไปกินอีกเรียบร้อยแล้วได้บัด
คอยยันเราเลิกมีอะไรกลัวนะมั้ง
ใครสิไปเลิกได้ได้เมียน้อยขนาดนี้นะ
ไอ้เกิ้งนี่มีเราอยู่แล้ว
นี่เมียเด็กขนาดนี้จะไปเลิกได้เนี่ย
ว่านี่คือเห็นเจ้าไปหาผู้เฒ่าและเมียน้อยอีกบ่
แม่น
เออ
นะผู้สาวได้เมียเด็ก
อ่า
คือได้ลูกชองแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้
แม่ลูกสอง
เจ็ด เจ็ดสามปีแล้วบอก
ท่านบอกคุ้มกับผู้ที่สามหมายมาอยู่แล้วเรา
อืม
อืม
เพื่อนในเกิ่งบ่ผู้นั้นกันเนาะ
แต่ว่างามได้เมีย
ลากให้หมอน
เมียน่ะโอ้ยก็บ่รับมาอันนั้นเนาะ
ลากให้บ่หมอน
อย่างแล้ว
นะนางบุญมี
เลือกยังอีกบัดนี้นะ
กินเลือดเจ้านะ
ยังบ่แล้ว
อืม กินเลือด
นอกแล้วยันบ่แล้วเลยขอไก่บ่จอย
นี่นี่นี่เลย นี่เอาเนี่ย
สมอยก็ว่าบ่จอย
เออ
นี่อยู่ทางเดียว ก็จ่อยได้ลงมือเอง
บ่ได้
บ่จอยว่าจะเปลี่ยนไปให้ผู้ใหม่ เฮ็ดนั่นแหละบัดนี้มันก็
เอามาต้มกินหน้าไก่นะ เอามาเลยบ่
มา
บ่แล้ว
มาต้มจะลองกินก่อนตี้
ก็บ่ได้เกือติ
อ่ะ
ก็บ่ได้หาสลองเอง
ว่าคันว่าต้มสู่บาลาวกินนี่บาลาวสิเฮ็ดซอยอย่างนี้
เนาะ
อาการนะ
เฮาก็สิเฮ็ดคือกัน
ป้าคอเรา
บ่ได้ยาก
คันบ่จ่อยเอามาต้ม
น้องเอ้ยเนาะ ต่างเป็นแท้เกิน
คือนอนยาวแบบนี้รอดอยู่บ่น
แพ้แพ้
ไอ้บุญเกิงจะรอดอยู่บ่พี่น้องเอ้ย แย่แล้วอาการหนัก สุด
เราเราให้ดีบ่ เรากินอยู่จะเห็นอยู่แล้ว
มันเมื่อยมันเพลียเนาะ
ๆบ่แม่นผัวเจ้าเช็ดบักเครื่องดองแล้วบ่น้องหลาย
มาคืน
ไปปลุกเบิ่งเด้อ
อ่ะตู้บัวบัวบัวบ่
เออ บ่แม่นลืมหายใจเด้อว่าจัก
ถึงขาดที่บัวบัวเลยวะ
กมหัวพี่นาพี่ตาเลยไปเบิ่งดู
สิเป็นหยังวะมันเป็นหยัง
เออ
จะฮู้ในไหนบ่เป็นหยังนะ
นางลอยและเช็ดจะว่าวานนี่ว่า หัวเวทกับก่อยเช็ดเองมือนี่ต้องแล้วว่ะ เจ้าเช็ดแล้ว
ไปอีบาเลย
ไปเบิ่งผัว
มา มาเทิงเลยพี่
ไปเบิ่งผัวเอ้ยยันผัวตา
อย่าไปชอบมึงกลัวเลยนะ
ยันผัวเช็ดบักกระดอง
เอิง ไปตั้งน้ำมาได้เลย
ผัวเป้าไปตังนะ
พักเอง
บ่มีหรอก
ตั้งเอง
โอ้ย
นี่ร้อยกินน้ำได้กรอบยังขนาดนี้ตัก
ใส่ก็รอบน้ำตัวนี้สิ
อ่าสะอาดกว่าอีก
น้ำตัวนี้ขุ่น
ไอ้ขี้เหงื่อ สะอาดกว่าน้ำจะไปตักอีก ใส่ยังหวาน
น้องลอยกิน
ปลาคอบ่อยากอยากกินปลาซิว
เบื่อได้น้องลอยเอ้ยคนบ่เคยกินนะ
ร้อย
แม่นบ่ยานดอก นางบุญเพ่งว่าเลยว่ากันมันเมื่อบัดเจ้าเมื่อแล้วจังสิกินว่าซั่น
<laughs> แม่นบ่
แม่บ่ร้อย
เออ
แม่บ่ ถ้าคอยเมื่อนี่คอยมาเมื่ออื่นนี่คอยเต็มขู่กับมันปลานี่เรียบร้อยเนาะ แม่บ่ เบิ้งมือใหม่ก่อนมา
นางลอยจัดดิบเลยล่ะวะ
คอยอีตู้ใส่ในเรื่องมันจะหอม
ฮะเช็ดผัวน้องลอย <laughs> นับสิบลุกเลยบาทนี่
เดือนละงอ ผิดบ่ใส่บ่
เดี๋ยวเบิ่งช่องมันก็ว่าอยู่น้ำสร้างช่องมันก็ดิ
ไปฟังรหัสนะ ฟังรหัสไว้
<laughs>
เอ้า
เนี่ยเรา
คือว่าอยู่น้ำช้างหรือว่าคนละซอง
จะถามสร้างว่าก็ถามเบิ่งช่องมันกิน
เบิ่งซองมัน
หรือว่า เอาเงินกันบ่ซื้อ
ยังวะ มันเป็นแบบไรวะอย่าหาได้จากเบิ่ง
ได้ซองซองเพิ่น
ใช่ไหม
บ่
มันมันโมเมนดอก
บ่จะเอาเงินกันบ่ครับ บ่ลูก
เอาเงินจ้ะ
ซื้อยาน่ะ
มานั่งรอ
เงินขออีกเงินครัวขออีก
บ่ แบบว่าซื้อมาแล้วให้สร้างคนนั้นเห็ดให้คนเคยเห็ด
สร้างเฮ็ดให้ยา
สร้างกับกู้ให้
อืม
แต่ว่าเราเคยกินมาก่อน
เคยกินยังนะ
ยาออกเหล่านี่แหละ
ยาออกแล้ว
เอาเฮ็ดที่สร้างดีๆก็บ่เมา
มันเป็นไปได้อยู่บ่
เอามันเป็นนะ
มันมีได้ล่ะ
มันมีอยู่แต่มันสิเป็นไปได้อยู่บ่ล่ะ
มันมี มันมียาออกเหล้าออก
ยาวอ่ะ
ยา
ท่อมออกคอลลาเจน
อืม
นี่แหละ
เขาเฮ็ดแก้กันออกมาบ่
อ่า แต่เขาว่าคันว่าพวกนี้ไปกินนี่พวกนี้สิบ่ได้ขายเอาอ่ะ คันแบบเขาไปกิน คือกันกับนี่เพิ่นเลยกินยาออกเหล้านึงตายว่าเขาคือสิได้ขายเหล้าเนาะ อันนั้นนะ
แต่ได้คล้ายคือเขาเขากินอยู่จ้ะ
มันแบบทำนองเดียวกัน
บ่ออกดอก ข่อยพันเท่า
ติดนัก ติดนักจนต้อง ซื้อยามากินไอ้เกิง
หนักขนาดนั้น
บ่ บ่เพิ่นกินเพื่อลูกเพื่อเมียเพิ่น
เอ อ
ทำเพื่อลูกเพื่อเมีย
ตามเปิดโลกกูเมียบ่
เออเราเว้าแล้วว่า
ทำเถอะลูก
หมู่บัดหมู่รุ่นเดียวกันหั่นนะเขาบัดคือบ่ได้เมาบัดนี้แต่เพิ่นเมาเพิ่นว่า
เออ
แล้วก็เลยคิดใหม่
เจ้าของกินหลายเนาะ
ปรับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเจ้าของ
โอ้ย
แม่นกินลายเลยเมาบ่
หรือว่ารุ่นเดียวกันเนี่ยเขาจะมีทุกอย่างแล้วเรา
อืม
เออ
มีแต่เขาจะกินแต่เหล้า
บัดโตบัดเมาว่าแท้ว่าแท้นะเวลาไปข้างนอกนะหมู่ก็คือบ่ปานใดได้นี่
ยังกับบ่มี
เอ
นะ
ไอ้เกิ้งจะไปเต้นให้ป้าเบิ่งบ่มื้อนั้นน่ะ
อ
ก็เลย ตัดสินใจซื้อยา
เต้นอยู่ไสอีก
น้องเรา
มากิน
บ่จ้อย
คนละบานนะ
ไปเต้นอยู่บ้านเฉพาะไม่ได้อีก
จักแล้วก็ได้ยินจากพรวิไลว่าเอาลูกแล้วว่าเอาเขาก็มาจัก
เกียร์ลงแน่นะเกียร์ลงมาที่เท่านั่นน่ะ เกียร์ก็แบบกองขังขังขา
น้องเพลงไปแม่คุณกระปูนะ
ตามหมูที่เราบอกไป เป็นอะไรเป็นข่าวอีก
<laughs>
หัวปลาซิวหน้าน่ะ อ่าเป็นมาดามไทย
มันยังคือมีแต่กี่ตมน้ำปวด
เอาเฮ็ดนี้เลยใส่น้ำเลย
จัก
นะ
ไปเอาปลา
อาบได้อาบได้น้ำแต่เมื่อวาน
กินมันกิน
ไปเก็บผักบัวไปเก็บผักบัวมาใส่ไปกูปลาน่ะ
อาบได้ ตัวนี้อาบแล้วบ่
กินเขากินไปอีตู้
เอาไปอีตู้น่ะไว้
อันนี้นั่นบ่ลูก
แล้วก็ผักบัวน้อยเด้ที่เจ้ากินน่ะเด้
ปลูกไว้ชื่อบอใช่จังเด้
เออ ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ปลูกไว้ชื่อบอพักเอายัง
เก็บเรื่อยๆยังมัน
เดี๋ยวเบิ่ง
ผักกาดผักยังเด้
หมดกลมันแล้วนะปลูกใหม่
สิขัวสิปลูกไว้ในใดสิมาขัวปลาหล่อนๆบ่ใส่ผักใส่หยัง
เอออยากกินเหียเห็ดสาซาเลย
ย่านมันหมดแล้ววะ
บุญเพ่งมาอยู่น้ำนอกนี่แม่ไปเก็บผัก
ไอ้อยู่น้องน้องจิโตเพื่อนจิไปใช้เจ้าน่ะ
อะไรแต่เราก็บ่มีขนมมาให้ได้
เพิ่น เพิ่นแห้งไว้แล้วเพิ่นสิไปสวนผักนะ
บอกพ่อไปอยู่น้องน้องเจ้าจิโตจะเบิ่งน้องเจ้าเด้อ จะเบิ่งน้อง
ไปเบิ่งสวนน้องน้อยกันเนาะ
อย่าไปเบิกสวนนะ
คนนี้กินเหี้ยนะทำให้ปวดปวดไหม
อะไร เอาต้มมาใส่ให้งามกว่าเก่า
อ๋อ เจ็บหัวเจ็บปาก
เออบาจ่อยเนาะบ่ได้เห็นแต่เหิงเด้ ตามตัวยากเด้อบาจ่อย
อย่าว่านะคอยมาเรื่อยๆเจ้าหักบ่มา
ผัก
คุณกี่แบกมันเลยงาม
กินน้ำกับบ่ทันเนาะ
ฝุ่นขี้แบ้บ่แม่นฝุ่นขี้คนเนาะ
แบก
น้องเราก้นนั้นไม่พักน้ำหย่อน
ข้าวมันงามมัน
เราบ่หย่อนออกเนาะ
แสดงว่าผักบกมันกินดูพวกเนาะเบิด
ทางเราจะกินบ่ผักบงนี่
กินหมด
เออเดี๋ยวกินไปเลยพี่น้องบ้านเดี๋ยวจะโต
เจ้าบ่ยันเบื่อบ่น้องลอย
โอ้หมากสาลีมันก็สิได้กินหมากลีนี่เนาะ
ปลูกสี่พวก
ก้นเนาะแต่วันที
ปลูกสี่พวก คนมาแล้วมันจะกินแล้วเนอะ นั่นน่ะ
มักเบิ่งแต่มักแตงนี่ตัวคนทีทีนี่
เอาเครือมันมาปลูกบ่อนี่นะ แต่ว่าใช้เครือมันนะ เอาได้เครือมัน
ไปเอาลุมฟาง
เอาไว้ ยังมาตามคืนจะอีอยู่ในใจเถอะรู้สึก เจ้าเอิญมันเนี่ยเจ้าเอิญอีหยัง
บ่เจ็บ
มันเวียด
แม่น
มันเวียดบ่นะบ่
ของของช้างให้เขา
มันแก้ว
มัน มันเวียดมันแจว
เราบ่ได้จักไปสักนัก
นี่มักแตงเนี่ยมันพอสักข้างมันมือมันออกเห็นบอก
ไปหามือมันมาใช้ไหมน้องลอย
มันเดมือหา มันเดมือหาเกาะเลยนี่นะเห็นหรอ
ร้อยร้อย
มันออก
เจ้าพันอีตู้ร้อยพันอีตู้ไปใส่ไว้มันจังหอม
ใส่ข้าว
เอาใบผักกระโพดน้ำ
ตู้ร่างมาได้งาม
บ่าวจอยเอาไปกระโพดไปใส่น้ำร้อย
ตู้ก็ได้งามเลย งามสุด
อะไรเบี้ยมะเขือมันลายดีเนาะ
เราบ่ หย่อนออกไปปลูกเนาะ
มะเขือขึ้นมาจากอันนี้นะบ่
บอกว่าบอกเกลือในซื้อมาให้
คือมีน้ำซะ
แม่มาร้อยจะปลูกมันมะเขือซองนะบอก
บ่จักนะ
แค่มะเขือขึ้นเขือน่ะลายกัวเนี่ย
มะเขือในซองที่ซื้อมาแล้วว่าเดี๋ยวมาปลูก
แม่
แม่น
มันคือมีน้ำซะ
เอ้ยน่ะอันนั้นมันบ่ได้มีเด้
อันนี้มันเป็นน้ำคือแต่มะเขือขึ้นนะผมเดียว
เขือผสมมั้ง
มันคือผสมมา
ใช้เบิ่งอันนี้มาก่อนครับที่ไปใส่อันนี้ก็ โอ้ย ไปใส่ลูกปลาซี
เป็นเหมือนใส่หน่อยใส่นี่
ร้อยยังขาดอันหนึ่งหัวชิ้นไข่ร้อย
ขาดสังกะสีน้ำ
ได้สิ ฮะ
<laughs>
มันก็หอมเนาะหัวชิ้นไข่
แม่นอะไร ให้บุญเกิง เราบอกกินหน่อยแต่เรากินหลาย
ไม่ต้องถึงหัวแล้วกันพอต้องถึงหัวแล้ว
เอาไปเห็ดในได้สิใส่หม้อเลยบ่อย
เบิ่งเด้อเบิ่งไม่กันพอต้อง
ใช่เลยแล้ว
ว่าบ่ล่างจ้ะ โอ้คือบ่ล่างนี่ลอย
เลยล่างเลยมาแล้วเล่าลงเลย
บ่ล่างเลย
พักชีวภาพมันต้องละ
เดี๋ยวมันชี
พักพักไม่ได้ใส่ปุ๋ย พักปลอดสารพิษบ่
แม่น
มีแต่ปุ๋ยขี้แบ้ใช่เนาะ
ปุ๋ยบริษัท
บ่ล่าง
เชื่อบุปผา
ผมบอกมากับบ่ทัน
ไม่ฉันทำไม
บอกแล้วแหละถ้านั่งบ่อยากละ
ไอ้ใหม่หม้อเลยประจังหาวิเชียงก็ก่อนก่อน น้ำบกบ่
แม่
น่าจะเห็น
ใส่น้ำอีกน้องร้อยใส่น้ำอีก
พอฮัก
เอาน้ำมาใส่อีกน้องร้อย ไปคนมันเนาะ
แล้วปลาตัวน้อยๆนะ
เจ้าของ
ชิวใช่เนาะ มันเดือดน้ำเดือดขึ้นเงินมันกระชุก
คือปลาชีจะกินก่อยมา
ก่อนก่อนที่นี่
ก่อยดิบเนาะ
ปลาทมบ่เค็มนะเว้ย คือลงเกลือหลายแท้
อย่าแล้ว เห็ดปลาแดกไว้
มารสชาตินั่นเด้ มันรสชาติจีนเค็ม
ลูกก็ป้อยไปตามกับเตาเว้ย
บอกแล้วว่า ก็ไก่ก็ยังไงแล้วเราไก่มาต้มเด้อสิเฮ็ดหน่อย เจ้าภาพผู้เจ้าไก่
ผู้จะเอาไก่มาต้มเอาไก่มาต้มเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิเฮ็ดช้อย
ลาวสิเฮ็ดซอย
น้องลอยบ่ได้ดักไก่นะขอยเบิ่งคักเลย
ยังสิบ่ได้
ข้อบ่ได้จักเทื่อบ่ได้ดอก
ปลาข่อยตัวใหญ่
ว่ายังนอกเลยได้จ้ะ
เพื่อเราจะพืช
สามเดือนเพิ่งไปจัก
อื่นก็ได้ปกติ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เราว่ามื้ออื่นแต่ปกติแล้ว
มันบ่ปกติดอก
เอามื้อนี้ที่เขากินเขากินใหม่เขาก็กินได้เขากินมันมีตัวนี่กินทั้งทีทั้งหักมันไหลเอาบ่ได้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะกะ แล้วเข้าไป อัดให้เลย
คันเราบ่อยากกินเหล้านะบ่ต้องไปน้ำหมู
เพื่อปฏิบัติ
อยู่เฮือนนี่
ตื่นมาแล้วบ่ต้องไปใช้เนาะ
เออ นั่นแหละบ่เมา
ตื่นมาแล้วบ่อยู่เฮือนตื่นมาแล้วบ่อยู่เฮือนโดด ว่าบ่จำเป็นต้องซื้อยากินฮอดสามแสนคือว่าจอยว่าเอานะ
คือเก่าได้เขาว่าได้ เวลาไปก็ต้องได้กินน้ำหมูคือเก่าอะ
เอาบ่ซื้อก็บ่ซื้อเนาะ
อืม
มันก็คิดยากเลยมันเจ็บอยู่ใน
แม่นเนาะ
ชาข่อยเลย
แบบบ่ได้ใส่กระโตกอีกย่อมากินโนด
กระตุกบ่ได้ละ
กระโตกบ่ได้
ไอ้
มันล้างมือเช้า
ไอ้ แล้วแหละนะ โอ้ยแต่แซ่บเดี๋ยวอยากกินน้ำเด้
บ่มีกระโตกบ่น้องลอย
บ่ได้อยากไปกินอะไรที่คมตัวหน่อย
คือไปใช้กระโตกนั้นหลังคาผู้
กินกินกินจ้ำมาเนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกนะจ้
เพราะว่า อิ่มขนมเลยนะ
ำเรียกว่าว่าใส่กระโตกแน่
พอบอกแล้วพอบอกไปเอาแล้วพอบอก
บ่ได้ล่าง
ก็ไปล้างเอา
บ่ล่าง กินเลยคือบ่ล่าง
พอหันมาบ่ว่าล่างอยู่
เขาว่าแม่กับลูกคุยหมดบัดนี้
บ่ได้ล่าง
กินให้กินรสมันจะเป็นหยัง ขนมนี่มันบ่หาคอดอกให้กินรส
ต้องรอยันลูกคาคอ
มันบ่ค่าดอก ขนมปัง
ไม่บ่บ่เรียน
เอากินกิน
บ่จอย
เด้เด้
บ่ล่า สามารถ
คอยกินหมดบาดเดียวแล้วได้กันคอยกินนี่
จอยชนเบิดบาดเดียวเจ้าบ่ได้กินจ้ะ
เจ้านากันญาติกับลูกเล่นหน่อยถวยน้อยโพดใช่เลย
อืมเอาอยู่จ้ะเราบ่ให้มันกินน้ำเนาะมันมี
ลูกคนบ่ให้กินเนาะ
ป้อน
กินแล้ว
ป้อนบุญเพบุญมีนั่นนะ
เอาเลย
บุญมีเขา
ปลาซิวนะ
อุ้ยมันขมขี้ ชาคน กิน แต่มาปิ้งปลาโคงปลาคอเนี่ยเออคืออยู่
คือเบิ่นผัวเจ้าเอามากินนำแน่
กินเลย
กินล่ะ กินกับหยังกันน่ะ
แดง
กินข้าว
กินกับหยังกินข้าวน่ะ ผัวกินกับหยัง
กินข้าว
จ้าลงมือค่ะ
กินข้าวที่ดอกนะบ่
คุณเพลง เออปลาลุงกินข้าวแล้วด้วยฮะ
เอา ค่ะแล้ว
เออ
อืม อืม
ปลาลุงกินข้าวนำเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่อยไม่ให้กิน
ให้ลูกกินน้ำบ่ไปทางให้บุญมีกินน้ำบ่หังกัน
กินขนม เอาใส่ปากให้น้องเอาน้องใส่ปากให้น้อง เออ อืม
โอ้โอ้มันกัดคอย
จะมักจะเป็นอะไร
โอ้ยมันเป็นหวัดมันเป็นโกแห้งแต่ว่าท่านละลอย
อย่าไปรัดดิ
มันเนี่ยมันเบิดบ่จากมันเป็นหวัด ฮะ <laughs> น่ะ
อย่ามันมา
บาดหัวแม่มาช้าบาดหัวลูกบ่ช้าบ่มีแต่ขี้ตมมันหัวลูก
มาบ่มาบ่ทันนางน้อยไปหากิน
มาชักนี่
ไป
ไปช้าเอาบ่
ไปชาน้องใหญ่ๆนะ
น้องอยู่วางไหนบ่จด
อันนี้ แม่นวะ
ยังน้ำยังเวอร์อยู่
ไปชามึง
ไผไผไผเขาไผเขาไว้ไปทายจะบ่นุ่งบ่ เห็นบอกคือมีห้อยรถจะเข้ามา
เลยพี่น้องเนาะ
ผมพบรถไฟเข้ามา
ว่าจัก
จาก คือมีห้อยรถจักรเข้ามา
มีผู้เข้ามาบ่
นี่แหละพี่น้องเนาะ บ้านนางลอย เออพี่น้องเอ้ยชวนผักชวนหญ้าแล้ว นี่เนาะจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะช่องบ่าวจ่อย Channel สวัสดีและสบายดีสบายดี